ถอยถอยลุกกันลุกกัน
ไอ้ต้อมมึงชักดีๆเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว แล้วเดี๋ยว พอ
แบบเราอะเร็วๆปีนขึ้นมา
เข้า
เข้ามา
พร้อมกันนะโดดมาพร้อมกันเด้อ
1 2 3
ไอ้ต้อมไปได้ไกลแล้วลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว 1 2 3
ทำแล้ว
1 2 3
ช้าได้
1 2 3
ไปแล้วต้อมไปแล้วเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว
ลงเวลาลงเวลา
1 2 3พร้อมกัน 1 2 3แล้วปีนขึ้นถึง
เฮ้ยไหนบอกนะว่าไม่ตรง
สั่งแต่เด็กทำแล้วเว้ย
ไม่เคยนี่แกก็ตั้งกับ
รอรอรอเกือบถึงแล้วขึ้นทางแล้ว
1 2
ตามกรรมการ
1 2 3
ต้อมถึงแล้วเร็ว
เฮ้ยนาฬิกา55อยู่เลย
ถอยหลัง
3เอ้ยไปอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวไม่พี่มันทับอยู่มันทับไงเราต้องดึงเสื้อไม่ขึ้นมาเยอะๆ
เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้ว
แล้วอีกสองเลือกสองเลือก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะบอกให้
1 2 3เอ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวตั้งทีเดียว
ให้หยุด
1 2 3อีกทีอีกที อีกทีลุกแล้ว
เดี๋ยวไม้ระวังนะ
เดี๋ยวมาได้
ขึ้นสูง
1 2 3
เอ้ยถึงยังถึงยัง ถึงแล้ว
ถึง
ตาย เอามา 1 2 3ก็ดูไปพร้อมกันเลยนะเอา หนึ่งเอาเลย
เอาสิ
1 2 3เอาสูงสูงเอาสูงสูง2 3
ถ้าตกเสือเสียแต้มนะครับ
1 2 3ไม่พร้อมดีกว่า
1
1 2 3 1 2 3
ตกเสืออยู่แล้ว
เร็ว1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ข้างหลังไม่ไปดีกว่า
ดึง
เอาดีมาเอา 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3อีกทีเอาใหม่
เดี๋ยวได้หลักได้ไม่เป็นไร
1 2 3 1 2 3สูง1 2 3 1 2 3หมดแรงเดี๋ยว เอา1 2 3เอา 1 2 3 หนึ่งสอง
อ้าวพอ
แม่งคนแรกแม่งตายห่าเลย ใช้เวลาเท่าไหร่